วันนี้เรามาดูวิธี ทำน้ำหยด โดยการใช้ ที่ สร้างออกซิเจน หัวสร้างออกซิเจนตู้ปลานำมาดัดแปลง
เดี๋ยว
เพื่อที่จะ
ก็รอดูอีก
ทำน้ำหยด นี่พ่อกำลังทำ ส่วนท่อออกซิเจนนั่นก็คือตรงนี้ เนี่ยท่อท่อสร้างออกซิเจนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกอันนี้จะหมุนได้เลย เขาเรียกว่า หัวสำหรับสร้างออกซิเจนตู้ปลาวันละสามบาท แล้วก็เอามาดัดแปลงใส่กับขวดน้ำ ถ้าหยดช้าๆนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ นี่คือกาแฟที่ไร่ ต้นโซนนี้งาม ตอนนี้กำลังกรอกดินกำลังกรอกน้ำ ดูกาแฟไปพลางๆก่อน ต้นกาแฟต้นนี้ปีหน้า ได้กินกาแฟสดแน่พันธุ์อาราบิก้า ปลูกที่เทพสถิตชัยภูมิ ที่เขาน้อยตำบลนายกากอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ก็กำลังใส่หัว การใส่เจาะรูใส่ ใส่หัวตรงนี้ แล้วก็คือตรงนี้ ข้าง ก้นของขวดไม่งั้นน้ำจะไม่ออก อันนี้เจาะอย่างเกาะก้นอย่าง
ยัง
ต้องใช้เข็มหรืออะไรเจาะก้นขวดนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดแรงดัน
อืม
น้ำแล้วน้ำจะไม่ออก ก็ จะห้อยไว้แล้วก็จะเปลี่ยนทุกอาทิตย์ วิธีแก้
ถึงอาทิตย์ไหมเหรอ
<laughs> น้ำแรงพรุ่งนี้จะมาทดสอบดู ตอนนี้ให้หยดระดับเนี้ย
ไม่ลง
ระดับเนี้ย
ถึงโจ๊ะโจ๊ะจ้างเลยเด้นี่
ตอน ตอนนี้น้ำไม่ลงไม่หยดเลยเพราะว่า ก้นขวดต้องมีการเจาะ ก้นขวดต้องมีการเจาะ นิดหนึ่งเอาเข็มก็ได้อันนี้ใหญ่ไปอันนี้พอดีมันไม่มีอุปกรณ์เข็ม
บอกแล้วจวกเลยไปละอ้าว
<laughs>
ลุกได้หรออะไรเลยลุด
นี่หลุด แล้วก็ตรงนี้จะปรับได้หัวหัวจะปรับได้ เอ่อ
มันจะไม่หลวม
จะปรับได้ทีนี้จะหยดละ ที่ไร่มันขาดน้ำ แหล่งน้ำก็กำลังจะขาด <laughs> น้ำที่กำลังตักมาก็ <laughs> กำลังจะแห้ง ก็จะดูการหยดเราก็ปรับเอาตาม นั่น เห็นหยดลงทีละนิดแล้วปรับได้หัวตู้ปลาเนี่ยหัวสำหรับสร้างออกซิเจนตู้ปลาเนี่ยเราปรับได้ เอาใบนี้ออกก็ได้ใบล่าง ก็ แล้วเราจะปรับว่าจะให้ขนาดไหน
ลงกุ้งต้นหน่อยไหม
ดูเดี๋ยวดูก่อน ก็นี่ก็คือวิธีการในการ ทำ ท่อน้ำหยด แบบ คนจน ดัดแปลงเอาก็ได้มาจากในเน็ตนั่นแหละ คนในเน็ต พี่ๆในเน็ตเขาบอกมา ช้าไหม ก็อันนี้เราจะปรับได้ เราจะปรับหัวตรงนี้ได้ ปรับหัวตรงนี้ได้
ออกออกอยู่หน่อยนะ
แรงไว้ไหม เห็นไหม ขนาดนี้ไหมลองดู
แทงปวดหัว
ลองปรับเข้าปรับเข้าดู แรงไหม อันนี้ก็คือ วิธีทำ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มาเปลี่ยนขวดครั้งหนึ่งถ้ามันถึง ลองดูก่อน <laughs> พรุ่งนี้ก็มาดูอีกทีหนึ่งก็จะเป็นยังไงก็เอามาให้ดูไร่กาแฟ กาแฟอยู่ประมาณเก้าสิบกว่าต้นประมาณนี้ดูก่อน แล้วก็พอวันนี้เปลี่ยนตอนหัวค่ำ ก็เดี๋ยวไปไล่ดูกาแฟนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นโซนปลูกกาแฟปนปนป่า จะมีกาแฟกาแฟ ประมาณเก้าสิบกว่าต้นพันธุ์อาราบิก้า มันอยู่บนยอดเขาบอกอยู่บนยอดเขานี่ก็ยอดเขาเหมือนกันยอดเขาน้อย
อืม มาแล้ว
ก็ จะมีต้นงามบ้างไม่งามบ้าง มีผักหวานป่าผสมอยู่ นี่ ต้นพันธุ์อาราบิก้า
นี่ติดนะเบิดว่าแล้วต้องการ
ยามนะ
เทก็
ก็จะผสมผสมป่าเพราะว่ามีต้นไม้ในโซนนี้ด้านบนนู้นจะเป็นไผ่ อันนี้ก็มี พวกกาแฟอาราบิก้า อ๋อนู่นกาแฟอาราบิก้า มันที่เห็น ลงมานี้ก็สละจากอินโดนีเซียสละอินโด ส่วน มีผักหวานป่า ที่เพาะด้วย การนำเมล็ดมาฝังเลย ก็จะเห็นเนี่ย ต้นผักหวานป่า ที่เอาเมล็ดมาลงดินเลย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง อันนี้ก็ผักหวานป่า ส่วนนู้นที่เห็นขาวๆก็จะเป็นผักหวานป่า ทั้งหมด ก็ผสมผสมกันไปในป่าแบบนี้ ริมคลองน้ำนี่ก็เป็นกาแฟสละอินโด แล้วก็นู้นด้านนู้นเป็นสละ นี่ก็คือกาแฟ อาราบิก้า ต้นพันธุ์ลงดินนะ ปลูกลงดินประมาณปีหนึ่ง นี่ก็ให้ดู